วันนี้มากับเสียงโทรทัศน์ครับ โอ้โห เปิดดังชิบหาย เอ้ย ตอนนี้ผมมาอัดในห้องน้ำครับ แต่ไม่ต้องสงไม่ต้องสงสัยว่าห้องน้ำมันจะเสียงก้องหรือเปล่า ก็ประมาณนี้แหละห้องน้ำ ห้องน้ำบ้านโกโลโกโสบ้านแบบคนจนเนาะ ที่วันนี้ผมก็จะมาซื้อ คาเนเลียน บวก สิบ ซะที่ไหนกันบวกสิบเอ็ดไปเลย เดี๋ยวผมก็จะมาซื้อ นี่แหละเพราะว่าผมไม่มีคอใส่กับเขาเลยนะ แต่ถ้าซื้อบวกสิบสองเนี่ยโอ้โห เอ้ยโอ้โห ราคามันต่างกันขนาดนี้เลย โอ้ แย่จัด งั้นผมซื้อบวกสิบเอ็ดดีกว่า ตราบที่ราคามันยังถูกอยู่ผมก็ซื้อบวกสิบเอ็ดใส่เลย โอ้โหเสียดายกัน กว่าจะเก็บกว่าจะเก็บได้โอ้ โคตรทรมานเลย งั้นผมซื้อผมก็ซื้อเลยแล้วกันนะผม ปึ๊บ โอ้หมดละเหลือสิบห้าเอ็มหมดตัว โอ้โห ช่วงนี้ก็ใกล้จะสามทุ่มแล้ว โอ้จะมีเงินลงดันกิวไหมเนี่ย โอ้ ตายตายตาย ทีนี้ได้สร้อยคอบอกสิบเอ็ดแล้ว โอ้โจมตีเพิ่มแค่เก้าสิบเอง เพิ่มน้อยจังแต่ว่าได้ป้องกันมา พอสมควรเลย ทีนี้ก็ลงดันร้อยเก้าสิบกับเขาก็ไม่ตายไม่ตายเป็นว่าเล่นหรอมั้ง หรอมั้ง โอ้โหได้คอมาใส่แล้วทีนี้ พันเจ็ด จบแล้วครับผม หมดแล้ว ใส่คอบอสิบเอ็ด เดี๋ยวเป้าหมายต่อไปถ้าราคาไม่ขึ้นซะก่อนนี่ผมก็จะ ซื้อ เออ เดี๋ยวนะ ซื้อ costume item อ้าว costume item เนี่ยครับ สองร้อย เอ็ม ถ้าถ้าราคาไม่ขึ้นผมก็จะได้ซื้ออยู่ โอ้เท่ชิบหายเลยมังกร มังกรมอเตอร์ไซค์เนี่ย งั้นผมก็ขอตัวลากันเพียงเท่านี้ครับผม ผมก็จะไปลงดันกิวต่อแล้ว โอ้โห ลงดันกิวเอา เอ พี มาแลกดีกว่า นี่แปดสิบ คิดเข้า damage เยอะละ ผมก็จบคลิปแบบสั้น เพียงเท่านี้นะครับผม แต่ก็ไม่สั้นเท่าไหร่มั้ง สามนาทีก็น่าจะสั้นมั้งจบแล้วปั๊บ บ๊ายบาย โอ้โหบ๊ายบายโอ้ โอ้โหจิ้งจกทักด้วยไปละ